มันหมานอยู่นี่ครับ ได้ตัวแดงๆ ตัวหนึ่งครับผม <laughs> วันนี้หากอกข้าวคือเก่าครับผม มาเลาะกองข้าวเมื่อคืน เมื่อคืนมาหยอดไว้หนูเข้าหลายครับ บ่ได้ยิง เดี๋ยวมันแจ้ง ผมก็เลยเปลี่ยนไฟใหม่ครับ เปลี่ยนเป็นไฟแบบแดงๆ มาแบบนี้เลยครับผม ลองดูว่าวันนี้จะเข้าหรือเปล่า เลาะกองข้าวเมื่อคืนนี้แล้วครับ ไป ลุยครับ ขึ้นหางไว้ถ่าเลยครับผม เลาะกองเก่าครับ ไป เลาะกองเก่าเมื่อคืนนี่แหละครับ ลุย ขาดไม่ได้เลยคือเลเซอร์ครับ กองข้าวมันต้องมีเลเซอร์ ไป ลุยครับ ครับ มาหยอดกองเก่าเมื่อคืนนี่แหละครับผม เลาะหยอดเอากองเก่า เข้าทุกกองครับ หนูหลายแฮงปีนี้ แต่เดือนมันแจ้งครับ ถืกจังหวะเดือนแจ้งพอดี บ่ได้ยิงมัน โดน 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 จักโดนตรงใดล่ะครับ อ๋อ สิลงเอาจังใดล่ะบาด ติดง่าไม้อยู่นี่ ฮ้องแอบแอบอยู่นี่ จังใดล่ะ เอาง่าไม้ขึ้นมาก่อน เอาตัวกบก่อนครับผม โอเคครับ ได้มาแล้วตัวกบ แต่ตามหาลูกดอกก่อน นี่เรียบร้อยครับ ก็ ตัว เข้าแล้ว เข้าแล้ว กองนี่ ถืกแล้วครับผม ถืกแล้ว ถืกแล้ว ใช่ละ ครับผม เรียบร้อย เข้ากอง เข้ากองที่ 3 ที่ 4 นี่แหละครับผม หมานแล้ว ใส่สวยๆ ครับ ไป ลุยต่อครับผม มันๆ เรียบร้อยครับผม เลเซอร์ตัวนี้ไม่ผิดหวังครับ ดำคือลือ ดำคือลือ บอกแล้ว ติดเลเซอร์ไว้ไม่ผิดหวังครับ คากองข้าวเลยนี่ เห็นแต่ดำคือลือเลยครับผม จัดไป นี่ครับผม ต้องมีเลเซอร์ไว้ครับ สายกอกข้าว หมาน หนูตื่นเลเซอร์ครับ สวยๆ ไหม สวยๆ ไหม สวยๆ ไหม ฮู้ว่าเป็นหนูตั้งขาวแล้วครับ แต่ผมก็ยิงเลย มันตัวใหญ่ ตัวกำลังงามครับผม โอ้ โดน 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 พี่ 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 ลงล่างครับ ลงล่าง อุ้ย เข้ากองเขาครับผม แต้มที่ 3 สวยๆ ครับ ไฟก็เบิดครับ ดีได้เดือนแจ้งครับผม นี่คือเดือนแจ้งมากเลย ไฟเบิดครับ ปิดไฟยางเอาด้วยครับผม สี่แต้มแล้ว ไปลุยต่อครับ มาอีกแล้วครับผม กองนี้เรียบร้อย เรียบร้อยอีกแล้วครับผม กองนี้ ตัวที่ 5 หรือเปล่า ตัวที่ 5 หรือเปล่าครับผม ได้ยินแต่จูดรถ ตัวที่ 5 มาแล้วครับผม ตัวนี้คือเบิ่งบ่ได้ครับ ต้องเซ็นเซอร์ครับผม ต้องเซ็นเซอร์ ต้องเซ็นเซอร์ครับ แต่ว่าตัวนี้ใหญ่มากครับ หางส่ำนิ้วก้อยเลยครับผม ใส่โลแน่นอนตัวนี้นะครับ ลุยยาวๆ ครับมื้อนี้ ลุยยาวๆ ไป ลุยยาวๆ ไป วันนี้ไม่ผิดหวังครับผม นี่ครับ กอกข้าวยิงหนูวันนี้ครับผม หมาน เรียบร้อยครับผม กบเอฟ กบเอฟ มีเลเซอร์ตัวนี้ไว้ไม่ผิดหวังครับผม กอกข้าวยิงหนูวันนี้ศรีสะเกษ สรุปยอดด้วยครับผม สรุปยอด สรุปยอด สรุปยอดครับวันนี้ หนูไซส์อะไร อันนี้หนูไซส์โล อันนี้หนูไซส์แดง ไซส์โล ไซส์โล อ้วนตึ๊กเลยครับผม นี่ครับผม ผลงานวันนี้ เขาเจ้าเบิ่งหมอลำ ผมก็เต้นได้คือกัน หนึ่ง ไซส์โล ดังกึ่ง โพดโพ